Easymile นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีก็ออกมาประกาศว่าทาง Easymile เองนี่จะเป็นผู้ให้บริการยานพาหนะไร้คนขับเจ้าแรกที่ได้รับอนุญาตในยุโรป ให้สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องมีมนุษย์ดูแลอยู่บนรถเลยนะครับแม้สักคนเดียว การขออนุญาตนั้นนะครับทาง Easymile เองเนี่ยก็ได้ทำการขออนุญาตเนี่ยผ่านการทดสอบความปลอดภัยในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับนะครับว่ายานพาหนะของ Easymile เองเนี่ยจะมีระดับความปลอดภัยที่เหมาะสม และมีประสิทธิภาพในหลายสภาพแวดล้อมในหลายสภาพอากาศด้วย ดังนั้นทาง Easymile เองเนี่ยก็เลยจะจัดว่าเป็นผู้ที่ให้บริการรถรับส่งอัตโนมัติที่มีประสบการณ์มากที่สุดในการใช้เทคโนโลยียานยนต์ไร้คนขับระดับที่ สี่ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยได้มีการให้บริการแล้วนะครับถึง เจ็ด แห่งด้วยกัน และครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของการนำเอายานยนต์ไร้คนขับมาใช้งานแบบจริงจังในพื้นที่ส่วนบุคคลและบนถนนสาธารณะนั่นเองนะครับซึ่งเทคโนโลยีนะครับที่บอกว่าเป็นรถยนต์ไร้คนขับหรือ driverless car นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในเทคโนโลยีที่กำลังได้รับการพัฒนาควบคู่ไปกับการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้านั่นเองนะครับเพื่อที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ และถ้าเกิดว่ามีการพัฒนาไปมากยิ่งขึ้นประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนได้อีกต่างหากด้วยครับ